ไม่น่าเชื่อมาจัดโปร1แถม1คุ้มเลยอ่ะ
ในบรรดาทาสการตลาดที่เราเจอมาป้าเราน่าจะเป็นนายกสมาคมทาสการตลาดแห่งประเทศไทย วันนี้ป้าพามากินโอกระจูแถวบ้าน
เป็นโปร1แถม1
เป็นแซลมอนผักโขมทรัฟเฟิลแถมปลาร้าหมูทอดนะคะ
ใช่ครับ
เมนูในตำนานจัดโปรป้าบอกต้องรีบมา
เมนูเนี้ยฮิตใน TikTok มากเลย อยู่ช่วงหนึ่งอะไม่น่าเชื่อมาจัดโปร1แถม1
ประชุมผู้ปกครองลูก3คนไม่เห็นมีครั้งไหนรีบขนาดนี้
เนื้อมันจุยซี่มากอะครีมทัฟเฟิลสำเนาถูกต้องอย่างฟินเลย
เมนูนี้คือที่สุดไม่มีอะไรมาล้มแชมป์ได้มาบอกอย่าเพิ่งรีบกินอิ่ม
ไม่คิดว่าจะมาจานใหญ่ขนาดนี้
มาเป็นถาดอะ
ดูจากขนาดตำซั่วขนมจีนที่แถมมาแล้วว่าโปรนี้โอกระจูไม่ขาดทุนก็ไม่เอากำไร
คือเส้นขนมจีนมันนุ่มมากเลยอ่ะมีความนุ่มแล้วก็เหนียวไม่เหมือนขนมจีนทั่วๆไปอ่ะนัวเลย
ฮุกขึ้นมาคือเครื่องมีเส้นจานใหญ่เหมือนประชดชีวิตหมาบอกไม่เป็นไรถาดใหญ่ขนาดนี้ก็หมดหมายถึงปลารับจบเหมือนเดิมส่วนหมาสั่งสลัดมาปิดท้ายสบายใจหมาโอกระจูร้อยรอบน้องเรากินสปาเกตตี้ไปแล้ว101
ก็ไม่นัวนะมึง2 เต็ม 10ถ้าได้3 เต็ม 10จานน่าจะหายไปด้วย
เห็นน้องกินตอนแรกว่าจะสั่งสปาเกตตี้มาเพิ่ม
จัดเมนูรังสรรค์ให้ดีกว่า
รังสรรค์อะไรปลากินไม่หมด
แต่โดนเรียกตัวมารับมรดกฉุกเฉินเชื่อแล้วที่เขาบอกกันว่าขนาดจานโอกระจูไว้ใจไม่ได้
นัวครีมนัวแซลมอนนัวผักโขมนัวทัฟเฟิลมีอะไรดีไปกว่านี้อีก
จากใจสาวกโอกระจูอยากให้มาลองสักครั้งที่สำคัญห้ามมาคนเดียวขนเพื่อนมาสัก3คนแซลมอนผักโขมทัฟเฟิลกับตำซั่วปลาร้ามาเป็นถาดไม่ถึง5แบงค์แดงน่าจะหมดเขต30 กันยานี้รีบไปจัดกันนะทุกคน